อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อพงษ์พอเพียงครับ วันนี้พ่อพงษ์จะพามาชมสวนพอเพียงเล็กๆ ข้างบ้านของพ่อพงษ์นะครับ พื้นที่ 1 ไร่ครับ แล้วก็สำหรับวันนี้พิเศษ พ่อพงษ์จะมีเคล็ดลับและก็เทคนิคดีๆ ในการปลูกมัลเบอรี่ยังไงให้เราได้มีมัลเบอรี่กินตลอดทั้งปีนะครับสำหรับคนที่ปลูกกินเองก็จะมีกินทั้งปี ส่วนคนที่ปลูกขายก็จะมีขายทั้งปี เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคดีๆ ในการปลูกมัลเบอรี่กันเลยนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะรู้เทคนิคในการปลูกมัลเบอรี่ให้ได้มีกินตลอดปีหรือว่าได้ขายตลอดปี พ่อพงษ์จะพามาดูมัลเบอรี่ที่บ้านของพ่อพงษ์ก่อนนะครับ ว่าพ่อพงษ์ปลูกไว้จัดเป็นกลุ่มจัดเป็นโซนอย่างไรนะครับ ถ้าเราจะปลูกมัลเบอรี่นะครับ อันดับแรกต้นๆเลย ถ้าเราจะปลูกไว้กิน ถ้าต้องการกินทั้งปีเนี่ยก็คือเราจะต้องปลูกมัลเบอรี่ 4 ต้นนะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะปลูกไว้กินนะครับ จะปลูกไว้ 4 ต้นนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า 1 ต้นเนี่ยจะใช้เวลา 4 เดือนในการแต่งกิ่งในแต่ละรอบนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมคือมัลเบอรี่ที่อยู่หน้าบ้านของพ่อพงษ์ ส่วนใครที่จะปลูกไว้ขาย ก็จะปลูกไว้แบ่งเป็น 4 โซนหรือว่า 4 กลุ่มนะครับ ส่วนพ่อพงษ์ปลูกที่บ้านพ่อพงษ์ก็จะปลูกไว้เป็นโซนนะครับ เป็นกลุ่ม ซึ่งจริงๆแล้วพ่อพงษ์ปลูกไว้นี่พ่อพงษ์ก็ปลูกไว้กินนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้เน้นในเรื่องของการขาย เราปลูกไว้กินที่บ้านนะครับ พ่อพงษ์ก็จะปลูกไว้เป็นโซน อันนี้ก็คือโซนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโซนหนึ่งนี่พ่อพงษ์ก็จะปลูกไว้ที่หน้าบ้านของพ่อพงษ์นะครับ เป็นซุ้มมัลเบอรี่ อันนี้คือโซนหนึ่งนะครับ โซนหนึ่งนี่พ่อพงษ์ริดใบเมื่อเดือนกันยานะครับ ก็คือเดือน9นะครับท่านผู้ชม ริดใบไว้ผ่านไป2 เดือนตอนนี้เดือนพฤศจิกา เราก็ได้กินผลผลิตแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังสุกเลยนะครับ อันนี้ก็คือ โซนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพ่อพงษ์จะพาไปดูโซน2นะครับ วันนี้จะพาเดิน รอบๆบ้านเลยเพื่อว่าจะดูมัลเบอรี่นะครับท่านผู้ชม โซน2ของพ่อพงษ์จะอยู่ฝั่งทางนี้นะ เราจะเข้ามาข้างบ้าน อันนี้ก็เป็นหญ้าเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ หญ้าหวาน มะละกอก็กำลังจะสุก นะครับ โซนที่สองนะครับ อันนี้ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งช่วงนี้กำลังลงหัวต้นจะตายแบบนี้ อันนี้ก็คือโซนที่สองนะครับ โซนที่สองนี่ พ่อพงษ์ริดใบไว้เมื่อเดือนตุลานะครับ นี่ครับริดใบแต่งกิ่งไว้ อันนี้ก็จะโน้มกิ่ง เมื่อก่อนพ่อพงษ์จะทำเป็นซุ้มโค้งมาทางกำแพงเนี่ยนะครับ โค้งมาแบบนี้ คราวนี้ว่าพอเราโค้งมาแบบนี้มันก็จะไปโดนบ้านของข้างๆบ้าน ผมก็เลยใช้วิธี โน้มมาไล่มาด้านข้างแบบนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้โซนที่สองนะครับ เป็นซุ้มมัลเบอรี่ที่อยู่หลังบ้านครับท่านผู้ชม นะครับ โซนที่สองผมแต่งกิ่งเมื่อเดือน ตุลานะครับ นี่ครับ เริ่มต้นเดือนตุลาตอนนี้ผลก็ จะเริ่มสุกแล้วนะครับ นี่ครับเห็นเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ อันนี้คือชุดที่สองนะครับท่านผู้ชม ชุดที่สอง เป็นซุ้มมัลเบอรี่ที่อยู่หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ชุดที่สามนะครับท่านผู้ชม เราจะเดินมาหลังบ้านนะครับ นี่อันนี้เป็นสวนผักหวานนะครับผมแต่งกิ่งผักหวานไว้ครับ นี่ครับหลังบ้านก็จะเดินเลาะไปนู่นนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นป่าผักหวาน นี่นะท่านผู้ชม ซุ้มมัลเบอรี่ซุ้มที่สามครับ ซุ้มที่สามนี่ผมแต่งกิ่งริดใบไว้เมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับต้นเดือนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังติดผลเห็นไหมครับ ลูกขาวๆนี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาดู นี่นะท่านผู้ชม กำลังติดผลเลยนะครับ อันนี้ซุ้มที่สามนะครับ จะสุกไล่ๆกันนะครับ ในแต่ละเดือนเราก็จะมีกินทุกเดือน นี่นะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมจะพาไปดูซุ้มที่สี่นะครับ เราเดินมารอบบ้าน อันนี้คือซุ้มที่สี่นะครับ ซุ้มที่สี่นี่ พ่อพงจะริดใบ ในเดือนหน้านะครับคือเดือนธันวาคมนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับตอนนี้ใบเริ่มแก่แล้วเริ่มร่วงแล้วนะครับ นี่ครับเพราะว่าเริ่มหน้าแล้งแล้วถ้าเกิดเรา ไม่ช่วยให้ใบร่วงมันก็จะไม่ติดผลนะครับท่านผู้ชมมันก็จะอยู่อย่างนี้แหละจนกว่า ใบมันจะร่วงแล้วก็ฝนมานู่นแหละครับมันถึงจะติดนะครับ อันนี้เป็นซุ้มที่4นะครับ ตามกำหนดการก็คือเดือนธันวาคม พ่อพงก็จะทำการริดใบนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ถ้าเราจะริดใบแต่งกิ่งก็ผมได้ทำคลิปบอกไปแล้วนะครับนี่ก็คือเราจะดูจากอย่างเงี้ยเห็นไหมครับท่านผู้ชม อันนี้ใบหล่นแล้วมันก็ยังไม่แตกเห็นไหม เพราะว่าเราไม่มีการตัดยอดออกแล้วก็ไม่มีการลดน้ำถ้าตัดยอดแล้วก็ลดน้ำก็จะเร่งให้ใบที่ตาสีน้ำตาลเนี่ย จะเร่งให้ใบออกมาแล้วก็จะติดผลทันทีเลย นะครับนี่ครับเห็นไหมครับมันก็จะเป็นกิ่งกระโดงอยู่แบบนี้แหละท่านผู้ชม ถ้าเราไม่แต่งกิ่งมันก็ไม่ติดผลนะครับ ฉะนั้นเราต้องแต่งกิ่งนะครับ อันนี้ก็คือเดือน ธันวานะครับที่ผมจะแต่งกิ่งนะครับคราวนี้เราปลูกไว้4โซนแบบนี้แล้วมันก็จะเวียนกันครับคราวนี้พอครบ4เดือนปุ๊บ กลุ่มนั้นนะครับ กลุ่มแรกเลยที่ผมพาดูนะครับที่ติดผลอยู่ตอนนี้นะครับ กลุ่มนี้ก็เดือนมกรานะครับ พอถึงเดือนมกรากิ่งที่เป็นสีเขียวๆอยู่นี่ก็จะเป็นสีน้ำตาล แก่แล้วก็ ตาอย่างเงี้ยก็จะเต็มนะครับตาดอกก็เต็มเราก็แต่งกิ่งในเดือนมกรา เราก็จะได้กินมัลเบอรี่วนรอบเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับนี่ก็คือเทคนิคในการ ที่เราจะแต่งกิ่งมัลเบอรี่ แล้วก็ปลูกมัลเบอรี่ให้ได้ ผลผลิตกินตลอดทั้งปีนะครับคือหลักๆแล้วเราจะต้องมีมัลเบอรี่ทั้งหมด4ต้นนะครับสำหรับผู้ที่จะปลูกไว้กินนะครับ ส่วนถ้า ใครจะปลูกไว้ขายก็ปลูกไว้เป็น4กลุ่มหรือ4โซนแล้วก็ ให้แต่งกิ่งหรือว่าริดใบนะครับ โดยการตัดยอดหรือว่าโน้มกิ่งก็ได้นะครับตามคลิปที่ผมเคยทำไปให้ได้รับชมแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เดือนละ1ต้นหรือว่าเดือนละโซนนะครับท่านผู้ชม เดือนละ1ต้นหรือว่าเดือนละโซน เราก็จะได้กินมัลเบอรี่ตลอดทั้งปีเลยนะครับท่านผู้ชมจะมีกินตลอดนี่อย่างพ่อพงเนี่ยนะครับ ก็จะมีกินตลอดจากกินชุดนี้แล้วนะครับ พ่อพงก็จะไปกินชุดที่อยู่หลังบ้านชุดที่2ครับ ชุดที่2ก็คือชุดนี้นะครับชุดที่อยู่หลังบ้านของพ่อพงเนี่ยนะครับ ต่อไปเราก็จะได้ไปกินชุดที่3นะครับก็คือ ชุดนี้นะครับชุดที่อยู่ข้างบ้านของพ่อพงเนี่ยครับ เราก็จะได้มากินชุดนี้ ชุดนี้ก็จะสุก พอชุดนี้สุกต่อไป เราก็จะได้ไปกินชุดนั้นนะครับ ชุดที่เราจะแต่งกิ่งนะในชุดนี้นะครับ ในแต่ละเดือนเราก็วนแบบนี้แหละครับ เดือนละชุด เดือนละชุดท่านผู้ชม เราอย่าแต่งพร้อมกันขอให้มีมัลเบอรี่4ต้นหรือว่า4โซน เราก็แต่งทุกเดือนทุกเดือนเริ่มต้นเดือนเนี่ยนะครับ เริ่มต้นเดือนวันที่1วันที่2อย่างเงี้ย เราก็เริ่มแต่งกิ่งเลยนะครับนี่ครับ เราก็จะเริ่มแต่งกิ่งเลยจำไว้ว่าต้นเดือนแต่ละต้นเดือนเนี่ยเราจะต้องทำการแต่งกิ่งมัลเบอรี่ทุกเดือนทุกเดือน เราก็จะมีมัลเบอรี่กินแบบนี้ ตลอดทั้งเดือนเลยท่านผู้ชมนี่หิมาลายันขาวนะครับท่านผู้ชมสุกแล้วหวานมากครับ หวานจริงๆนะครับ อร่อยนี่ครับนี่อร่อยมากครับท่านผู้ชมนี่ครับกินกับกาแฟนะครับสำหรับหิมาลายันขาวนี่นะครับ คือมัลเบอรี่ที่บ้านของพ่อพงษ์นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ